ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 746 ผู้อาวุโสเฟิง 3 เมื่อมองไปที่กล่องบนโต๊ะก็ยังมีอุปกรณ์ขนาดเล็กอื่นๆ อีกมากมายที่ดูธรรมดาแต่แท้จริงแล้วไม่รู้ว่ามีพลังที่แข็งแกร่งแบบใดที่ซ่อนอยู่ ทันใดนั้นชายแก่อ้วนก็กังวลเกี่ยวกับชีวิตในอนาคตของนายท่านเชิง ชีวิตหลังแต่งงานของนายท่านเชิงคงจะเป็นหลุมเป็นบ่อมากขึ้นใช่ไหม เจียนนอหลิงหยิบสร้อยข้อมือขึ้นมาสวมแล้วเธอก็เก็บกล่องเล็กๆไป จากนั้นทั้ง5คนก็ไปรับประทานอาหารร่วมกันที่ร้านอาหาร ระหว่างมื้ออาหารเว่ยรุ่ยพยายามเอาชนะความโปรดปรานของเฟิงเหวย แต่ไม่ว่าอย่างไรเฟิงเหวยก็มักจะเย็นชาและเฉยเมยต่อเว่ยจีรุยเสมอ ตรงกันข้ามเขาแสดงความห่วงใยและกระตือรือร้นต่อเจียนอีหลิงเป็นอย่างมาก ยังไงก็ตามเจียนอีหลิงก็ไม่ได้พูดคุยกับใครอย่างอบอุ่นเฟิงเหวยเองก็ไม่มีข้อยกเว้น ทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารดูแปลกไปเล็กน้อย หลังจากทานอาหารเสร็จเว่ยจีรุ่ยก็เสนอจะส่งเฟิงเหวยกลับที่พักแต่เฟิงเหวยก็ปฏิเสธข้อเสนอของเว่ยรุ่ยจากนั้นเขาก็พูดบอกเองว่าต้องการกลับไปกับเจียนอีหลิง เจียนอหลิงมากับจำหวินเชิง ดังนั้นจายหวินซึ่งก็ต้องส่งเฟิงเหวยกลับไป ด้วยเหตุนี้จำหวินเชิงจึงมีหน้าที่ขับรถในขณะที่เฟิงเหวยและเจียนอีหลังคุยกันอยู่นั่งเบาะหลัง เบาะหน้าและเบาะหลังสามารถปิดกั้นกันได้เฟิงเหวยตั้งใจทำแบบนี้เพื่อไม่ให้ใจหวินเชิงที่กำลังขับรถอยู่มาได้ยินการสนทนาระหว่างเขากับเจียนอีหลิง เมื่อกี้เว่ยฉีรุ่ยและชายชราอ้วนก็อยู่ด้วย ดังนั้นจึงไม่สะดวกสำหรับเฟิงเหวยที่จะพูดคุยกับเจียนอีหลิงแต่ตอนนี้ไม่มีคนอื่นแล้วในที่สุดเขาก็สามารถพูดอะไรก็ได้ เสี่ยวหลิงทำไมเธอถึงมาอยู่กับคนของสมาคมจงอี้เฟิงเหวยถามอย่างสงสัย ฉันมั่นกับอาเชิงแล้ว เจียนอหลิงตอบ อ๋อได้ยินเรื่องมั่นจากพี่ชายรองของเธอแล้วจากนั้นเขาก็วิ่งไปตัดต้นไม้ใกล้โรงพยาบาลกลางดึกเพราะเรื่องนี้ เจียนหยุนโม่จะทำอะไรได้อีกเขาสู้จำหวินเชิงไม่ได้ถ้าทำแบบนั้นน้องสาวก็จะล่าบักใจเขาเลยทำได้แค่ตัดต้นไม้เพื่อระบายความโกรธเท่านั้น แต่ฉันไม่เข้าใจจริงๆทำไมเธอถึงชอบจำหวินเชิงเพราะเขาหล่อเหรอเฟิงเหวยถามเขาสงสัยว่าเจียนอหลิงมาคบกับจำหวินซึ่งได้ยังไง จำหวินเชิงมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนักในเป่ยจิง นอกจากเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหญิงชายในอีกหลายแง่มุมเขาก็ยังเป็นคนที่ดูออกนอกลู่นอกทางอีกด้วย เฟิงเหวยรู้จักปู่ของจำหวินเชิงนอกจากนี้เขายังมีความสัมพันธ์บางอย่างกับสมาคมจงอี้และยังมีหลายค่าที่เขาไม่สามารถอธิบายให้เจียนอหลิงฟังได้ และนี่คือเหตุผลบางส่วนที่เว่ยรุ่ยและคนอื่นๆปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ ยังไงก็ตามเฟิงเหวยไม่ค่อยมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับจำหวินเชิงที่จะเป็นหัวหน้าคนต่อไปของตระกูลจ่าย เขาหล่อแล้วก็เป็นคนดีด้วย เจียนอี้หลิงตอบ เจียนอหลิงยอมรับว่าจำหวินซึ่งเป็นคนหน้าตาดีในบรรดาผู้ชายที่เจียนอหลิงเคยเห็นจำหวินเชิงมีเสน่ห์มากที่สุดหัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่มองเขา อาจถ้าเธอชอบเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ดูดีอย่างน้อยก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ดูสบายตา เฟิงเหวยไม่คิดว่าจะมีปัญหาใหญ่อะไรแต่เขาก็ยังเข้าใจความเศร้าของเจียนหยุนโม่ ยังไงก็ตามน้องสาวคนเล็กที่น่ารักคนนี้ดันถูกหมาป่าขโมยไปและกำลังจะโดนหมาป่าตัวนั้นกัดกินทีละคำแค่คิดเจียนหยุนโม่ก็เจ็บปวดใจแล้ว จากนั้นเฟิงเหวยก็ถามเจียนอีหลิงต่อว่าแต่การพัฒนา 48 เป็นยังไงบ้าง ก่อนที่เจียนอหลิงจะมาที่เป่ยจิงเธอเคยร่วมงานกับทีมวิจัยเพื่อพัฒนายาตัวใหม่นี้ อยู่ในคลินิกระยะที่2ดำเนินการไปได้ด้วยดี ครั้งนี้ขอส่วนแบ่งหน่อยได้ไหม ไม่ได้ คราวนี้เธอปฏิเสธฉันเร็วจัง ฉันคิดว่าอย่างน้อยเธอน่าจะคิดเรื่องนี้สักหน่อย ฉันมั่นแล้วฉันต้องประหยัดเงินไว้กับอาเชิงจำนวนหนึ่ง เจียนอีหลังตอบ เจ้าคนชอบเงินตัวน้อยแล้วเธอจะต้องเสียเงินจริงๆ ยังไงก็ตามนี่ไม่ใช่แค่วันสองวันที่เจียนอีหลิงจะเป็นคนรักเงิน ในการก่อตั้งโรงพยาบาลพิเศษขนาดใหญ่อย่างลั่วไห่เซินเธอสามารถคำนวณทุกบัญชีได้อย่างแม่นยาม ตอนที่ 747 ถูกใส่ความโดยไม่รู้เรื่อง เนื่องจากเจียนอีหลิงไม่เคยสมัครบัญชีเหวยเธอจึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแฟนๆของเธอบนอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเหตุการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับแฟนๆของเธอทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจในตอน หนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ของเจียนอีหลิงได้ทำอะไรที่น่ารังเกียจจนทำให้ชาวเน็ตรู้สึกขยะแขยง แฟนคนนี้เป็นอาจารย์สอนไอทีในวิชาคอมพิวเตอร์เขาขอให้นักศึกษาลงชื่อเข้าใช้เกม Search Invasion เพื่อเข้าร่วมทีมกับเขา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังให้นักศึกษาเล่นเกมในระหว่างเรียนเพื่อเอาชนะการแข่งขันไปด้วยกัน หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยบนอินเทอร์เน็ตอาจารย์คนนี้ก็ถูกชาวเน็ตต่อว่าเป็นจำนวนมาก แต่ยังไงก็ตามตัวเขาเองก็ยังยืนกรานว่าไม่ได้ทำผิดเพราะเจียนอีหลิงก็ทั้งเรียนเก่งและเล่นเกมเก่งด้วย ดังนั้นการเรียนและเล่นเกมจึงไม่ควรเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกัน แล้วจะผิดอะไรที่เขาจะปล่อยให้นักศึกษาเล่นเกมขณะเรียน หลังจากนั้นกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นแฟนของเจียนอหลิงก็สนับสนุนอาจารย์คนนี้พวกเขาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้และเริ่มโต้เถียงกับชาวเน็ตคนอื่นๆเจียนอหลิงเป็นแบบอย่างของทุกคนในการเรียนอาจารย์เพียงแต่ผสมผสานการศึกษาและความบันเทิงเข้าด้วยกันเขาไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ด่าเจียนอีหลิงควรดูถูกตัวเองก่อน เจียนอหลิงเป็นแบบอย่างที่ดีมากหากเราไม่เรียนรู้จากเธอเราตั้งใจจะเรียนรู้จากนักสู้คีย์บอร์ดกันเหรอ ด้วยเหตุนี้แฟนๆเหล่านี้จึงทำให้เจียนอีหลิงถูกคนจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตไม่ชอบอีกทั้งยังทำลายชื่อเสียงและทำให้ความนิยมของเจียนอหลิงลดลงอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเข้าร่วมในการโต้แย้งนี้ ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันอย่างดุเดือดบางคนถึงกับเรียกร้องให้เจียนอีหลิงออกมาขอโทษ แต่ในขณะนี้เจียนอหลิงยังคงไม่รู้เรื่องนี้เลย การตอบกลับที่ล่าช้าของเจียนอีหลิงทำให้ชาวเน็ตมีเหตุผลในการโจมตีเธอเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดแล้วไอดอลและต้นแบบมักจะต้องรับผิดชอบต่อแฟนๆของตัวเอง ความคิดเห็นจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตกล่าวว่าเจียนอหลังควรรับผิดชอบต่อพฤติกรรมที่ไม่ดีของแฟนๆเพราะอิทธิพลของเธอเป็นต้นเหตุ และด้วยเหตุนี้ในอินเทอร์เน็ตจึงเต็มไปด้วยคำวิจารณ์ที่โกรธจัด เจียนอหลิงเป็นหายนะจริงๆในฐานะไอดอลเธอควรเป็นแบบอย่างแต่ตอนนี้เธอกำลังทำให้คนอื่นหลงทาง สิ่งนี้เกิดขึ้นมากในปัจจุบันเด็กๆประพฤติตัวไม่ดีเพราะมัวแต่มุ่งไล่ตามดาราแล้วเจียนอีหลิงจะเป็นแบบอย่างได้ยังไง ฉันต้องการให้อินเทอร์เน็ตปิดกั้นตัวอย่างที่ไม่ดีเหล่านี้ โลกของฉันก็ได้รับอิทธิพลเหมือนกันเขาตั้งใจเล่นเกมและบอกกับฉันว่าการเล่นเกมจะไม่ส่งผลต่อการเรียน แต่ยังไงก็ตามการเล่นเกมทำให้เข้าจาก10อันดับแรกในชั้นเรียนไปอยู่30อันดับแรกจากทั้งหมด ก็เพราะเจียนอหลิง ไอดอลแบบไหนกันถึงมีแฟนๆแบบนี้ ฉันขอให้เจียนอหลิงถูกแบนและไม่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอีกต่อไป เจียนอีหลิงเพิ่งรู้เรื่องนี้หลังจากที่เธอได้รับโทรศัพท์จากฉันอยู่ฝาน โอ้พระเจ้าทุกคนบนอินเทอร์เน็ตต่างสาปแช่งเธอแต่เธอไม่รู้เรื่องนี้เลยเธอไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลยเหรอ แม้ว่าฉันยฝานจะกำลังด่าเจียนอีหลิงอยู่แต่เธอก็ยังห่วงใยเจียนอีหลิงเพราะถ้าเธอไม่แคร์เธอคงไม่โทรหาเจียนอีหลิงในช่วงเวลาทำงานอย่างแน่นอน ฉันใช้อินเทอร์เน็ตแต่ไม่ได้ไปที่เว็บไซต์นั้นเจียนอีหลิงตอบเธอใช้ฟอรัมมืออาชีพและเว็บไซต์เกี่ยวกับวิชาการเธอจึงไม่สนใจที่จะเข้าใช้เว่ยป๋อ แล้วเธอคิดที่จะดูตอนนี้เลยไหม ไม่เจียนอีหลิงตอบอย่างเฉยเมย แล้วนายท่านเชิงหละเขาไม่ได้ออนไลน์แหร เฉินยฝานค้นหาชื่อของเจียนอหลิงในเว่ยป๋อเธอจึงรู้ว่าเจียนอีหลิงไม่มีบัญชีเว่ยป๋อในทางตรงกันข้ามจำหวินเชิงเพิงลงทะเบียนใช้งานและโพสต์ข้อความแต่งงานแล้วกรุณาอย่ารบกวน ตอนที่748ถ้ามีคนต้องการเผยแพร่ข่าวลือเราก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ แต่ยังไงก็ตามฉันยูฝานกังวลว่าความคิดเห็นในโลกออนไลน์จะส่งผลต่ออารมณ์ของเจียนอหลิง เจียนอีหลิงตอบอย่างใจเย็นไม่เป็นไร ขณะที่พูดกันนั้นฉันอยู่ฝานก็เปิดเว่ยป๋อเพื่อดูความคิดเห็นบางส่วน ไม่มีประโยชน์ที่จะอ่านความคิดเห็นเหล่านี้ถ้ามีคนต้องการเผยแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับเธอก็คงไม่สามารถหยุดพวกเขาได้จริงๆชินยฝานกล่าวกับเจียนอีหลัง ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่เจียนอหลิงจะอ่านความคิดเห็นเหล่านั้น ยิ่งเธออ่านมากเท่าไหร่เธอก็จะยิ่งอารมณ์เสียมากขึ้นเท่านั้นไม่มีใครแทนที่เธอได้หากเธอเกิดป่วยเพราะอารมณ์เสียมากเกินไป ทำไมพวกเขาถึงปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับฉันเจียนอีหลิงถาม เธอไม่เข้าใจประเด็นนี้ เธอไม่ใช่คนดังหรือไอดอลดังนั้นความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตจะไม่ส่งผลต่องานของเธอ อ่างไม้ไต่คูมาม้าบางครั้งพวกเขาคงไม่พอใจเธอ เพราะฉะนั้นเธอก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในการทำอะไรบางอย่างเสมอไปชินยฝานตอบเธอค่อนข้างคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้แล้ว เธอทำให้ใครขุ่นเคืองใจเมื่อเร็วๆนี้บ้างไหม ไม่รู้เจียนอหลิงพูดเธอไม่ได้อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้ อาฉันว่าอย่างนั้นปล่อยเรื่องนี้ให้ผู้ชายเธอส่วนเธอไปร้านทำผมกับฉันดีกว่า ฉันจะดักความคิดเห็นอีกครั้งเจียนอหลิงตอบเธอไม่มีนิสัยชอบทิ้งปัญหาให้คนอื่น ด้วยเหตุนี้เธอจึงตั้งใจจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง หลังจากคุยกับฉันยูฝานได้สักพักเจียนอีหลิงส่งข้อความหาเสี่ยวโจจากทีมปฏิบัติการพิเศษโดยขอให้เขาช่วยดูสถานการณ์ ในไม่ช้าเสี่ยวโจก็ตอบกลับเจียนอีหลิงบัญชีที่เป็นข่าวไม่ผิดแต่มีคนส่งข่าวไปยังบัญชีนั้นบัญชีแค่ใช้ข่าวเพื่อเรียกร้องความสนใจ บัญชีเว่ยป๋อต้องการข่าวที่จะช่วยให้พวกเขาได้รับการเผยแพร่เท่านั้น ตรวจสอบว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ในทางเทคนิคเจียนอหลังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิง ดังนั้นเธอจึงไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการเท่าไหร่นัก แต่ไม่ว่ายังไงถ้ามีคนจัดการเรื่องนี้เธอก็ยังอยากรู้ว่าใครต้องการจะทำร้ายเธอ ฉันลองค้นดูแล้วแต่คนนั้นใช้เซิร์ฟเวอร์อื่นดูเหมือนว่าเขาเตรียมการมาและฉันก็เจอแฮกเกอร์คนเดิมอีกครั้งตอนที่ฉันกำลังตรวจสอบเรื่องนี้ให้เธอ เสี่ยวโจยังคงพบแฮกเกอร์คนเดิมในขณะที่เขากำลังตรวจสอบเรื่องของเจียนอีหลิง ทั้งสองคนต่อสู้กันหลายครั้ง บางครั้งพวกเขาก็ทำให้เว็บไซต์หรือเซิร์ฟเวอร์ล่มเมื่อเจียนอีหลิงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกริ่งประตูก็ดังขึ้นนั่นคือหูเจียวเจียวและอันหยาง พอเห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตทั้งสองก็รีบมาหาเจียนอีหลิงทันที อีหลิงสบายดีไหมหูเจียวเจียวถามขณะจ้องไปที่ใบหน้าของเจียนอีหลิง ฉันสบายดี ปฏิกิริยาของเจียนอีหลิงนั้นเยือกเย็นยิ่งกว่าหูเจียวเจียวเสียอีก ฉันโกรธมากพวกเขากล้าดียังไงที่ใช้รูปถ่ายโฟโต้ช็อปเพื่อใส่ร้ายเธอมันน่ารังเกียจเกินไปฮาเจียวเจียวร้องลั่นขณะที่เธอกระทืบเท้าด้วยความโกรธ ไม่ใช่โฟโต้ช็อปเจียนอีหลิงตอบ ซื้อหูเจียวเจียวตะลึงจากนั้นเธอก็พูดว่าเดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ใช้โฟโต้ช็อปเหรอ อื้อ แล้วผู้ชายคนนั้น เขาเป็นเพื่อนฉัน ภาพนี้ถ่ายเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้วตอนนั้นเจียนอหลิงไปโรงแรมแห่งหนึ่งในต่างประเทศ เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายรูปนี้เธอไม่เข้าใจเลยว่าในปีต่อมาทำไมเขาถึงตีความเนื้อหาในรูปภาพผิดและตกเป็นข่าว แล้วฉันควรทำอย่างดีอันหยางกับฉันพบช่างเทคนิคพิเศษที่จะให้เขาช่วยค้นหาร่องรอยของโฟโต้ช็อปแล้วเราจะอธิบายสถานการณ์ตอนนี้ยังไง ก่อนที่พวกเขาจะมาหาเจียนอีหลิงทั้งสองคนก็ลงมือไปแล้ว หูเจียวเจียวมองอันหยางด้วยสีหน้าเศร้า ฉันเดาว่าเราคงพูดได้ว่านั้นยังเป็นโฟโต้ช็อปอยู่ใช่ไหม แน่นอนว่าเราทำไม่ได้มันมีแต่จะทำให้แย่ลง ตอนที่749เขาน่ากังวลกว่าฉัน เมื่อได้ยินดังนั้นอันหยางก็เริ่มรู้สึกกังวลถ้าอย่างนั้นเราควรหาคนมาลบโพสต์นี้ดีไหม หูเจียวเจียวรีบส่ายหน้าถ้าเราทำอย่างนั้นชาวเน็ตจะพูดว่าอีหลิงสามนึกผิดนั่นอาจทำให้เรื่องแย่ลงไปอีก แล้วเราจะทำยังไงดีฉันจะปล่อยให้บอสถูกรังแกอย่างไม่ยุติธรรมได้ยังไงทำแบบนี้ได้ยังไงฉันจะไม่ปล่อยให้บอสถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ อันหยางโกรธมาก ความโกรธของเขากำลังเดือดพล่านราวกับพายุไฟ อันที่จริงหมัดของอันหยางก็พร้อมที่จะต่อสู้อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เขาคงไปลากตัวคนออกมาสู้กันให้รู้แล้วรู้รอด แต่ทว่าคนเหล่านี้เอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในอินเทอร์เน็ตมองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรกับอีกฝ่ายได้เลย หูเจียวเจียวก็อารมณ์เสียเช่นเดียวกันใช่อีหลิงไม่ควรถูกรังแกอย่างไม่ยุติธรรมเราจะคิดหาวิธีอื่นอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นเราก็จะจ้างกลุ่มคนให้โพสต์ข้อความบนอินเทอร์เน็ตก็ได้ ปัจจุบันหูเจียวเจียวมีเงินค่าขนมมาพอที่จะจ้างคนจำนวนมากให้โพสต์ข้อความทางอินเทอร์เน็ต เพราะเธอประสบความสำเร็จในการเข้ามหาวิทยาลัยพ่อแม่ของเธอจึงให้รางวัลเป็นอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง ตอนนี้ค่าเช่าในอพาร์ตเมนต์หลังนั้นเป็นของเธอทั้งหมด ดังนั้นเธอจึงได้เงินสำหรับค่าครองชีพรายเดือนเป็นจำนวนมาก ไม่เป็นไรเจียนอีหลิงปลอบหูเจียวเจียว ไม่เป็นไรเหรอพวกเขากล่าวหาเธอแบบนี้จะไม่เป็นไรได้ยังไงไม่ต้องห่วงอันหยางกับฉันจะปกป้องเธอหูเจียวเจียวสัญญาตบหน้าอกของตัวเองเป็นการให้สัญญากับเจียนอหลิง โดยทั่วไปแล้วคนที่เป็นบอสจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งในความคิดของเหล่าลูกน้อง ยังไงก็ตามในสายตาของอันหยางและหูเจียวเจียวเจียนอีหลิงเป็นบอสที่พวกเขาต้องการปกป้อง อันหยางและคนอื่นๆก็เป็นห่วงเจียนอีหลิงทุกวันราวกับว่าพวกเขาเป็นแม่เพราะกลัวว่าบอสคนนี้จะถูกรังแก และด้วยเหตุนี้อันหยางและหูเจียวเจียวจึงอยู่ที่บ้านของเจียนอีหลิงเป็นเวลานานพวกเขาเอาแต่คิดที่จะจ้างคนอยู่พักหนึ่งแต่ก็อยากจะตรวจสอบหาคนที่อยู่เบื้องหลัง คิดเกี่ยวกับแนวคิดต่างๆมากมายแต่ความคิดเหล่านั้นทั้งหมดก็ถูกปัดตกไปในที่สุด ทำให้ทั้งสองอยู่ที่นี่จนถึงเย็นและไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย เมื่อจำหวินเพิ่งกลับบ้านเขาก็เห็นอันหยางและหูเจียวเจียวนอนอยู่บนโซฟาด้วยสีหน้าท่าทางที่เหนื่อยล้า ส่วนเจียนอีหลังก็กำลังตั้งใจทำงานโดยมีแล็ปท็อปอยู่ข้างๆจำหวินเชิงถามขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เจียนอหลิงตอบแค่เหนื่อย จำหวินเชิงทำไมถึงเหนื่อยกันล่ะ เจียนอีหลิงพวกเขาพยายามช่วยฉันคิดไอเดีย จำหวินเชิงเรื่องที่เกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตน่าเหรอ เจียนอหลิงถือ จำหวินเชิงฉันส่งคนไปติดตามที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์แล้ว จำหวินซึ่งเคลื่อนไหวรวดเร็วมาก เจียนอหลิง เมื่อเขาเห็นว่าเจียนอีหลิงไม่ตอบจำหวินเจ๋งก็ถามต่อเป็นอะไรหรือเปล่า เจียนอีหลิงไม่เป็นไรแต่มีคนที่น่าจะกังวลมากกว่าฉัน จำหวินเชิงเธอกำลังพูดถึงใคร เจียนอีหลิงก็ชี้ไปที่ชายวัยกลางคนในรูปภาพ หืม เขาจะจัดการกับมัน เจียนอีหลิงมั่นใจว่าคนที่ทำเรื่องพวกนี้จะต้องกังวลมากกว่าเธอ ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะรู้ว่ายังไงก็ตามมันจะต้องถูกจัดการอยู่ โอ้ อันที่จริงจำหวินเชิงไม่ได้ดูภาพนั้นอย่างชัดเจนนัก เขารู้สึกอึดอัดเมื่อเห็นภาพคู่มั่นของตัวเองเข้าโรงแรมกับผู้ชายคนอื่นทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอะไรก็ตาม ยังไงก็ตามครั้งนี้จำหวินเชิงตรวจสอบภาพนั้นอย่างละเอียด จากนั้นเขาก็ตระหนักว่าชายวัยกลางคนในภาพดูค่อนข้างคุ้นเคยอยู่บ้างเหมือนว่าเขาจะเป็นนักการเมืองต่างประเทศ ความคิดเห็นเกี่ยวกับเว่ยป๋อแพร่กระจายไปยังเว็บบอร์ดของมหาวิทยาลัยเบี้ยจึง นักศึกษาของมหาวิทยาลัยยังคงแสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับเจียนอีหลิงที่เข้าไปเป็นมือที่สามของคนอื่น ถึงจะเป็นนักศึกษาที่เรียนดีแต่ถ้ามีนิสัยแบบนี้ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในมหาวิทยาลัยของเรา ฉันหวังว่ามหาวิทยาลัยจะขับไล่นักศึกษาที่มีความประพฤติแย่ๆแบบนี้ออกไป ผู้หญิงที่เป็นมือที่สามสมควรตายสมควรตายทั้งครอบครัว นักศึกษาที่ทำตัวไม่เหมาะสมเช่นนี้ไม่ควรมามหาวิทยาลัย ถึงเธอจะดูอ่อนโยนและน่ารักแต่เธอกลับทำเรื่องน่ารังเกียจแบบนี้ลับหลังฟังดูแล้วน่ารังเกียจที่สุด บนฟอรัมมีการวิจารณ์เจียนอีหลิงอย่างรุนแรง เมื่อเจียนอหลิงจะเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเธอก็ถูกนักศึกษาหญิงหลายคนขวางไว้ ตอนที่ 750 บอดี้การ์ดเปิดทาง พวกเธอไม่ยอมให้เจียนอีหลิงเข้ามหาวิทยาลัย เจียนอหลิงที่นี่ไม่ต้อนรับเธอไปที่อื่นเถอะ มหาวิทยาลัยของเรามีเกียรติเราไม่ต้อนรับผู้หญิงมือที่สาม เธอควรกลับไปต่างประเทศเถอะที่นี่ไม่มีที่สำหรับเธอ หลายคนแซงทำเป็นโอ้อวดถึงความชอบธรรมพวกเขาห้ามเจียนอหลิงเข้ามหาวิทยาลัยอย่างโจ่งแจ้ง แม้ว่าพฤติกรรมแบบนี้จะถูกถ่ายและโพสต์บนอินเทอร์เน็ตแต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่เคียงข้างพวกเขา ทุกคนชอบดูผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สามโดนลงโทษ ใบหน้าของเจียนอีหลิงนิ่งสงบเธอมองไปที่นักศึกษาหญิงพวกนั้นและพยายามเดินไปรอบๆทันทีที่เจียนอีหลิงก้าวไปทางซ้ายสองก้าวคนเหล่านี้ก็ขยับไปทางซ้ายด้วยเช่นกัน พวกเธอไม่ยอมให้เจียนอหลิงผ่านเข้าไปในมหาวิทยาลัย เจียนอหลิงเธอไม่เข้าใจภาษาคนนี้ไง หลีกทาง เจียนอหลิงพูดอย่างใจเย็นแต่ดวงตาของเธอฉายแววเย็นชา แม้ว่าเธอจะพูดแต่คำพูดของเธอไม่ได้ส่งผลกระทบกับนักศึกษาพวกนั้นเลย เธอทำอะไรนะขอพวกเราเหรอ เธอไม่อายหน่อยเหรอ ฉันพูดไปแล้วไงทำไมเธอถึงหน้าด้านแบบนี้ มันน่าขำมากที่เธอมามหาวิทยาลัยทั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ถ้าฉันเป็นเธอฉันคงจะซ่อนตัวอยู่ที่บ้านและไม่ออกจากห้องด้วยซ้ำไม่เพียงแต่ไม่ยอมหลีกทางให้แต่พวกเธอยังล้อมเจียนอีหลิงมากขึ้น เจียนอีหลิงยังคงไม่แยแสกับคำพูดใดๆ ฉันจะนับถึงสามหลีกทาง เธอหมายความว่าไง จะขู่เราเหรอ เธอจะทำอะไรล่ะ เธอคิดว่าตัวเองเล่นอะไรอยู่ เจียนอหลิงเริ่มนับ 1 2 3 คนทั้งหมดมองไปที่เจียนอหลิงไม่มีใครรู้ว่าเธอต้องการทำอะไร หลังจากที่เจียนอีหลิงนับถึง3บอดี้การ์ดหญิง4คนก็เข้ามาจากด้านนอกประตู พวกเธอเปิดทางให้เจียนอีหลิง ไม่ว่านักศึกษาหญิงจะไร้เหตุผลและรุนแรงแค่ไหนพวกเธอก็ยังไม่อาจเทียบเท่ากับบอดี้การ์ดหญิงที่ได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพ ด้วยเหตุนี้เส้นทางสำหรับเจียนอหลิงจึงเปิดขึ้นที่ด้านหน้า เนื่องจากนักศึกษาหญิงถูกกันออกไปโดยบอดี้การ์ดทำให้พวกเธอทำได้เพียงดูเจียนอีหลิงเดินจากไป แม้ว่าจะไม่สามารถหยุดเจียนอีหลิงจากการเข้ามหาวิทยาลัยได้แต่พวกเธอก็ยังไม่ยอม บอดี้การ์ดพวกนี้คงถูกจัดให้โดยผู้ชายที่ดูแลเธอใช่ไหม เขาเป็นห่วงว่าเธอจะถูกทุบตีเมื่อทุกคนรู้ว่าเธอเป็นเมียน้อยเหรอ แค่เพราะมีเงินเลยคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งพอที่จะเผชิญหน้ากับพวกเราแล้วจะไปซ่อนอยู่หลังบอดี้การ์ดทำไมล่ะ นักศึกษาหญิงยังคงพูดอย่างไม่เกรงใจ เป็นเพราะพวกเธอมั่นใจว่าถึงแม้บอดี้การ์ดของเจียนอหลิงจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกับพวกเธอได้ในตอนกลางวันแสกๆหากบอดี้การ์ดเหล่านั้นกล้าทำอะไรกับพวกเธอพวกเธอก็สามารถโพสต์วิดีโอลงอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายซึ่งจะทำให้เจียนอหลิงต้องเดือดร้อนมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่ายังไงเจียนอีหลิงก็ไม่สนใจพวกเธอเลย ในทางกลับกันเธอก็ตรงไปที่ห้องทดลองของตัวเองทันที เมื่อเธอเข้าไปในห้องทดลองเจียนอีหลิงเห็นอาจารย์สอนพิเศษของเธอรออยู่ในนั้นแล้ว เมื่อเห็นเจียนอีหลิงอาจารย์สอนพิเศษหญิงวัยกลางคนก็มีสีหน้าลำบากใจเล็กน้อยราวกับว่าเธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เธอก็ไม่ได้พูด เจียนอีหลิงอาจารย์เชื่อในตัวเธอและคิดว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้นอาจารย์สอนพิเศษหญิงกล่าวเธอบอกถึงความเชื่อที่มีต่อเจียนอหลิง แต่ หลังจากหยุดไปนานอาจารย์สอนพิเศษหญิงก็พูดแค่ข้าว่าแต่ อีหลิงความคิดเห็นของสาธารณชนบนอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันบ้ามาก อาจารย์เองก็ถูกกดดันจนไม่มีทางเลือกอื่น เธอพักผ่อนอยู่บ้านสัก 2-3 วันแล้วรอให้สถานการณ์สงบลงก่อนดีกว่าไหมแล้วกลับมาได้เมื่อทุกอย่างดีขึ้น น้ำเสียงขององค์อาจารย์สอนพิเศษหญิงเองก็ดูไร้หนทางช่วย ฉันเข้าใจแล้วเจียนอีหลิงตอบแล้วออกจากห้องทดลอง เธอสามารถผ่านนักศึกษาที่ขวางเธอหน้าประตูมหาวิทยาลัยได้แต่ถ้าพวกเขาไม่ต้อนรับเธอเธอก็ทำอะไรกับมันไม่ได้ เมื่อเห็นแผ่นหลังที่โดดเดี่ยวของเจียนอีหลิงห่างออกไป อาจารย์สอนพิเศษหญิงก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นเดียวกัน ยังไงก็ตามเธอเป็นแค่อาจารย์ธรรมดาคนหนึ่งเธอทำอะไรไม่ได้เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากความคิดเห็นของสาธารณชน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้